นะเดี๋ยวเราไปสนทนากับคุณหมอกันก่อนนะฮะเพื่อสอบถามถึงบรรยากาศในตลาดทองคำ ทิศทางการเคลื่อนตัวของราคาและก็แน่นอนครับกลยุทธ์สำหรับการเก็งกำไร ในช่วงนี้นะครับไปพูดคุยกับนายแพทย์กฤชรัตน์หิรัญยศิริประธานกลุ่มบริษัทแม่ทองสุข MTS GOLD นะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับสวัสดีครับแหมคุณหมอฮะดูในช่วงที่ผ่านมาฮะสัญญาณเริ่มเห็นชัดเจนเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกานี่ก็ดูแล้วน่าจะผ่านพ้นจุดสูงสุดไปละอาจจะมีแกในแง่ของการอาจจะมีการปรับลงในอนาคตอันใกล้แล้วก็ตัวเลขสำคัญเศรษฐกิจสำคัญสำคัญของอเมริกาออกมาก็ดูเหมือนจะสอดคล้องไปด้วยตรงนี้นะครับในเชิงของราคาทองคำเนี่ยมีการตอบรับประเด็นตรงนี้ไปยังไงบ้างแล้วก็ดูแล้วถ้ามองไปข้างหน้ามองยังไงครับคุณหมอครับ
ก็เราจะเห็นได้ว่าราคาทองคำเนี่ย ปรับตัวขึ้นมานะครับ หลังจากที่ตลาดค่อนข้างมั่นใจว่าเฟดในการประชุมครั้งหน้าในเดือน ธันวาคมนี้คงจะไม่ขึ้นดอกเบี้ย
อืมครับ
ด้วยประเด็นตรงนี้เนี่ยราคาทองคำในวันศุกร์เนี่ย มีแรงซื้อจาก เอส ซี ดี อาร์ เข้ามาถึง สิบสอง ตัน ทำให้ราคาทองคำเนี่ยขึ้นไปทำจุดสูงสุดในวันศุกร์บริเวณ
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เหรียญ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีแรงเทขายทำกำไรกลับมาปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ภาพรวมราคาทองคำเนี่ยหลังจากที่ปรับตัวลดลงแล้วก็ติดกลับขึ้นมาเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะเป็นแนวโน้มทิศทางขาขึ้นเนี่ยยังมีอยู่สูง
อืม
นะครับ
ครับ
แม้ว่าเราจะเห็นได้ว่าสงครามเนี่ยยังคงดำเนินอยู่แต่ ในหลายๆสภาวะเนี่ยทุกคนก็ดูว่าสงครามคงยืดเยื้อและไม่ลุกลาม ก็เลยทำให้ลดความสำคัญของสงครามลงไปแต่แน่นอน ทุกประเด็นเนี่ยก็พร้อมที่จะคลุกรุ่น และถ้าเมื่อไหร่คุกรุ่นขึ้นมาเนี่ยก็เป็นประเด็นที่จะทำให้ราคาทองคำดีขึ้นมา ตอนนี้หลักของตลาดเนี่ยก็กลับมาดูเรื่องของปัจจัยทิศทางของดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งซึ่ง
อืม
โดย ส่วนใหญ่เขามองว่าคงไม่ขึ้นละ
ครับ
นะครับเนื่องจากตัวเลข ซี พี ไอ หรือเงินเฟ้อรวมทั้งภาวะตัวเลข พี พี ไอ แล้วก็ อัตราการว่างงานอะไรต่างๆเนี่ยก็ชะลอตัวลงครับ
อืม
ดังนั้นในเชิงของกลยุทธ์เนี่ยเราเชื่อว่าราคาทองคำจะค่อยๆปรับตัวสูงขึ้น ในขณะที่ราคาค่าเงินบาทนั้นมีโอกาสที่จะแข็งตัวต่อเนื่องได้เนื่องจาก ค่าเงินดอลลาร์ที่อาจจะอ่อนค่าลงได้มากกว่านี้นะครับ
อืมครับ
เอ่อ Dollar Index เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วบริเวณ หนึ่ง หนึ่งร้อยสี่จุดแปด เนี่ยตอนนี้ลงมาที่บริเวณ หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ด นะครับลงมาหนึ่งจุดเนี่ยถือก็เยอะ แล้วก็ทำให้เงินบาทในช่วงสองอาทิตย์มานี้แข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วประมาณหนึ่งบาทต่อบาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์
อืม
จากระดับสามสิบหกต้นๆเนี่ยมาที่สามสิบห้าต้นๆณขณะนี้เหลือประมาณสามสิบห้าบาทสิบห้าสตางค์ เป็นสาเหตุที่ทำให้ราคาทองของไทยเนี่ย ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวลดลงลงมาประมาณบาทละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับเพราะว่าราคาทองของไทยเนี่ยถูกกดดันจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนั่นเอง
อืม
ดังนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือราคาทองของตลาดโลกที่มีหน่วยเป็น ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ย มีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นในขณะที่ราคาทองคำของไทยเนี่ย มีโอกาสที่จะปรับขึ้นแต่จะช้ากว่านะครับ
อืม
โดยทองไทยเนี่ยจะมีแนวรับที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อย ถึง แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำถือว่าน่าจะเข้าซื้อได้นะครับ
อืม อืม
แล้วก็รอไปยาวๆมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องทางตลาดโลกเช่นเดียวกัน
อืม
ในขณะที่ราคาทองคำของตลาดโลกแนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เหรียญ แนวต้านที่ เหรียญครับ
อืมอืมนะครับเพราะฉะนั้น
ดังนั้นการลงทุนกลยุทธ์ก็ยังเป็นแนวโน้มทิศทางขาขึ้นซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวลงมาครับ
ครับ อืมนะครับเอาละครับคุณหมอครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณหมอครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอกฤชรัตน์หิรัณยศิริจากแม่ทองสุข MTS GOLD ครับ
ครับก็ในแง่ของเชิงกลยุทธ์ครับเล่นแนวโน้มที่ทางขาขึ้นนะก็มีกรอบแนว รับสำคัญในทองโลกนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะครับส่วนทองไทยนี่ก็แนวรับอยู่ที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อย บาทต่อบาททองคำนั่นเองนะครับ